ได้เริ่มถามสักคำเดียว
ให้ให้เขาถามเถอะ
มันจะถามซะแล้วแหละตอนเนี้ย
ให้เขา
ลองอยากฝึกงาน
ให้เขาถาม
insert มาบ้าง
อ่า
เอาก็
อ่ะงั้นเธอเป็น
เอา
ต้า
นักข่าว
เดี๋ยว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 
อู่ยืนยันแล้วว่าปีหน้าไม่รับค่าตัวเล่นฟรีรักช่องวัน
เอออ่ะ วันนี้ให้ต้าอู่สัมภาษณ์มา
อ่ะเดี๋ยวปีหน้าเรามีเป็นยังไงบ้างแจมฟิล์ม
เป็น <laughs> มีเป็นยังไงบ้างแคมปี
ใช่ป่ะแจมฟิล์มใช่เหรอ
แจมฟิล์มใช่ใช่
เอาใหม่ดิใหม่ดิเอาไปเอาคำถามใหม่
อ่ะปีหน้าเรามีผลงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยให้แบบคนดูติดตามหน่อยลองคุยหน่อยได้ไหมครับ
เออทำได้ดีนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้
ครับ
ก็
เอาจริงเหรอ
ให้พี่เขาถาม
<laughs> เหมือนจริงจังมากเลย
ให้พี่เขาถามดีกว่า
อันนี้ไม่เราไม่
เออ
แล้วเหรอ
เรียวกันพี่เขา research มาแล้ว
อ่ะถามแฟนมีที่ผ่านมาไอ้สี่คน
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกสนุกเนาะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ร่วมได้ร่วมงานกันด้วยทั้งคู่น้องแล้วก็คู่ของพี่ผมอ่าทางผมกับพี่ฟิล์มนะครับก็สนุกเลยแล้วโชว์วันนั้นคือโอ้จัดเต็มกันแบบ
ครับ ได้ร่วมงานกัน
ใช
สุดๆจ่ริงๆไม่คิดว่า จะจะหนักหน่วงขนาดนั้นเหมือนกันที่ที่ที่เราเล่นกันบนเวทีเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามันมีทั้งส่วนของเกมแล้วก็โชว์ที่พวกเราทั้งสี่คนตั้งใจออกไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูกันครับ
ใช่ ใช่ฮะ
อืม พอได้มาเจอกันสี่คนมันมันสนุกหรือมัน
จริงๆ
หรือมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
กลัวหรือมันตื่นเต้นหรือมันเออ
ไม่ไม่ไม่ได้คิดรูปแบบ
มัน
อารมณ์มันเป็นยังไง
อย่างนี้ไว้เลย
เออ
คือตอนแรกก็คิดว่าอ๋อขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันนี่ก็จอยๆกันเรื่องเพลงไปเอาไปเอามาอ่ะไปทางแกล้งกันซะงั้น
เออ ใช่
เออก็เลยอ่ะสนุกไปอีกแบบนึงแฟนๆก็ชอบกันนะ
อ่ะ
ครับผม
ใครเออ
เป็นไงแจมแจมฟิล์มรู้สึกไงว่าต้าอู่ออฟโรดเขาเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
โอ้ยเขาร้ายฮะ
อุ้ย
รู้เลย
เป็นเป็นยิ่งกว่าที่เราคิด
สองคนนี้เขาร้าย
เอ
ไว้
อธิอธิบายขยายอ่ะคิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้
อ
คือเขารักกันมากกว่าที่เราคิดอีกครับ
เออ
อุ้ย
อ่ะ
ฮะ
เออ
ถ้าไม่มีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แล้วแล้วฟิล์มดูสไตล์โดนแกล้งที่สุดเลย เราดูโดนแกล้งไหม
ไม่ผมผมผมสู้เขาไม่ไหว
ไม่จริง
อุ้ย
นะครับ
ไม่จริงครับ
อย่าร้องไห้ได้ไหม เฮ้ยอย่าร้องไห้
ไม่ไม่จริง
อุ้ยเจ็บใจแล้ว
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับเขาเนี่ยตัวแกล้งเลยครับ
เขาสองคนเองครับเขาสองคนเองครับ
ว่า
อ่ะพี่ฟิล์มพูดเขาร้ายยังไงเมื่อกี้ที่เราบอก
เออ
เออ
เออร้ายไงพี่
เขาจะชอบแกล้งเรา
อืม
เราก็แบบ สู้เขาไม่ไหวเลยพยายาม
ครับ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยดูหน้าต้าอู่ด้วยเหมือนจะเอาคืนทุกดอก
แล้วแต่เขาสองคน
โอ้ยพี่สม
เขาอะ
เขาเก็บข้อมูล
แล้วกับที่ได้รางวัลการแสดงมาสุดยอดเก่งมาก
ใช่ผมว่าแล้วว่า
เออเพิ่งได้มาด้วยเพิ่งได้มา
เก่งมาก
เห็นไหมเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
ด้วย
เห็นไหม
อย่างนี้แหละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออเอามา
เชื่อหรือยัง
ผมก็ไม่รู้ว่าผม
เออรุ่นน้องรุ่นน้อง
ผมไม่รู้ผมจะเชื่อไงเพราะว่าเวลาแบบผู้ใหญ่บอกก็บอกว่าให้ดูการแสดงที่ฟิล์มเอาไว้
เอ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้
อ
method หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังไง
เออ
เอาแสดงว่าเมื่อวานรางวัลที่พี่ฟิล์มได้ก็คือ
โอ้โอ้
อ่ะ
เวลาเล่นเวลาเล่นนี่คือเล่นดีขนาดนี้ปะ
เออ
ไม่
ครับไป
ผมไม่ได้การแสดงเลยเนี่ย
เออ
ผมโดนพี่ฟิล์มมาแก
อ๋อ
เฮ้ยร้องไห้แล้วเออ
ทั้งนั้นเลย
เราผ่าน topic นี้ได้ไหมครับ
โอเคครับ
แต่ว่าเราดูเป็นคนเป็นตัวต้นเรื่องในในในการกลั่นแกล้งทุกคน
เออ
มันเป็นการ entertain แฟนคลับครับเพราะว่า
อ่
อืม
แบบว่าจริงๆตั้งแต่เรารู้
า
อืมอืม
ว่าแบบว่าเป็นของทททจัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเราก็อยากแบบ
เออ
impress ทุกคนเลยที่มาวันนั้นเพราะเราเรารู้เลยว่าแบบมีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีคนที่แบบเจอพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะ
อืม
ใช่
เป็นการทำอะไรต่างๆบนเวทีเนี่ยพวกเรายิ่งแม้แต่โชว์พวกเราเองก็ตั้งใจมากๆ
อืม
ใช่ฮะ
เรารู้สึกว่าบนเวทีวันนั้นอ่ะเรามีความสุขกับแฟนคลับมากๆ
ใช่ครับ
อ่า
ด้วยความที่เราได้ร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
ครับ
นะฮะ
เรา
ทำงานกับรุ่นพี่นะครับ
อะนะ
เอ อ
แสบมากๆครับแสบมาก
ใครใคร ไปถึงแสบแสบหู
ไม่ใช่แบบสนุกกันมากๆจะพูดว่าสนุกกันมากๆรู้สึกว่าเป็นการเล่นเกมบน
อ๋อ โอเค
แอบ
เวทีเป็นการเล่นเกมบนเวทีแล้วแบบสนุกแบบเหมือนเราได้แกล้งกัน entertain กันแล้วก็ได้ perform ร่วมกัน
เออ
หมายจะแอบอะไรเราชมเราชม
ฟังฟังฟังอยู่ฟังอยู่
อ๋อเขาบอกว่าแสบแบบแบบ
เออแล้วพี่นี่มีมีเรื่องหลัง stage มาเล่าให้ฟังคือ
อ่ะยังไงยังไง
อะไรฮะ
พี่ฟิล์มอ่ะเขารักน้องมากเขาเอา
เออ
ครับ
เก้าอี้มาแล้วเขาไม่ได้นอนเลยเขาให้น้องไปหลับ
ซึ่งคนที่หลับคือ
คนที่หลับคือ
คือ
พี่อู๋ไม่ใช่
คุณครับ
ใช่ครับคือเขาเป็นพี่แบบว่าคือเอามาแล้วก็ให้น้องนอนไปเลยแบบพอผมบอกว่าพี่ฟิล์มนอนไหมพี่บอกเออนอนไปเลยนอนไปเลยคือเขาแบบเป็น
อืม
big brother มากๆเลยครับ
เขาเป็นคนดีเนาะ
เป็นคนดีมากๆเออ
เขาเป็นมุมที่จริงๆเขามีมุมที่น่ารักพี่แจ๊คพี่ฟิล์มจริงเขาก็สอนเราสองคนด้วยในมุมที่
โอ้ยพูดดี
เอ
อันนี้เรื่องจริงไง
อเรื่องจริงเรื่อง
พูดด
เรื่อง
ี
เออ
จริง
จริงขอชื่นชม
แป๊บนึงให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
แต่ถ้าแกเปิดไปอย่างงี้เออ
เรื่องจริง
เราเออออกตัว
เรื่องจริงขอชื่นชมคือใน
เออ
ลุ้นทุกคำ
ในหลาย ๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเห็นมุมมองอีกมุมมองนึงที่แบบเขาทำงานมาเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันน่า
อืม
อ๋อ
รักในการที่เขาสอนเราวางตัวอะไรต่างๆ
เออ
แต่
ครับ
แต่อะไรฮะ
แต่อะไรครับ
แต่
มันดีอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้จริงมันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้ว
แหม
เมื่อกี้รู้สึกว่ากะจะจบปีมาสวยๆ
เ
อ่า
อ่ะถ้าถ้าเขาบอกว่าพี่น่ารักแล้วน้องน่ารักยังไงบ้าง
ออ
น้องน่ารักครับน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
โอ้น่ารักมาก ใช่
ตอน sound check ก็คือ
ก็
sound check แบบทุ่มสุดตัวจริงๆ
ครับ
ก็คือกินเวลาพี่ด้วย
เฮ้ยเราซ้อมไปก่อนเราซ้อมไปก่อน
เออ
อ๋อโทษโทษ
ผมมาทีหลังผมมา
เราซ้อมไปก่อน
ไม่เขาเขาตั้งใจซ้อมครับแล้วเขาก็ทำการบ้านเยอะ
ทีหลัง
ครับ
ก็คือเวลาโชว์รวมก็ได้น้องๆช่วยเยอะมากอันนี้พูดจริง
ใช่
ครับ
คือจำท่าอะไรไม่ได้ก็เนี่ยดูข้างหน้าเลย
ๆน้องๆก็จะแบบ เขาก็จะบอกว่า พี่พี่เดี๋ยวพี่ลงไปข้างหลังผมจะ ผมจะไปข้างหน้าหน่อยพี่ก็คอยแอบดูแล้ว
อืม
อื
กันอะไรเพราะว่าน้องเขาแบบเป็น
ม
เป็นศิลปิน
เป็นไอ้นี่มาก่อนเต้นเก่งมาก่อน
อืม เต้นเต้นเก่ง
เออ
เนาะ
เช่นเช่นเดียวกันครับเวลาพวกเราต้องไปเรียนการแสดงเราก็จะต้องเป็นแบบเป็น
เออ
เออ
เป็นบทของพี่เขาสองคนนี้ต้องไป
ดี
ต้องไปเดินชมพระจันทร์อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ
เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบ
อืม อ่า
เอ อ
ใช่ครับ
ชอบชอบ
ช่วงอวยกันช่วงอวยจริง
นางพญางูขาว
อะไรวะ
ช่วงอวยกัน
เดี๋ยวพอพอเถอะ
ตอนจบอาจจะไม่ได้เป็นแบบในเรื่องก็ได้นะครับ
เออ
ใช่ไหมนางพญางูขาว
ใช่ไหมที่ร้าน
เฮ้ย
เ
ขาย
อะไร
เฮ้ย
ของชำอ่ะ
นี่เขาไปดูมาจริงๆไง
ออ
เออ
อย่างอย่างที่มันผ่านมา
ร้านแล้วแล้วร้านขายของชำ
ครับ
มันมันร้องมากกว่าพูดหรือมันพูดมากกว่าร้อง
อ่ะ
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ
ไม่ไม่
ทุกอย่างมันเกินมันเกินกว่าในสคริปต์ครับ
อ่าทุกคนเนี่ยแค่ให้ภาพมันเล่าเรื่องแค่อยู่ตรงเนี้ยสัมภาษณ์กันตรงเนี้ยสี่คนอ่ะยังวุ่นวายขนาดนี้แล้วไปดูในคอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะมันมันจะสนุกขนาดไหน
อืม วุ่นวายขนาดนี้ก็
อืม
ใช่ครับ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกไหมคะทั้งสี่
โอ
ก็ถ้ามี
้
ก็
โอกาส
ถ้ามีโอกาสครับ
ครับ
ก็ยินดียินดีที่จะร่วมงานกัน
อืม
ยินดีไหมครับ
ยินดีไหมคะยินดีไหมครับยินดีฮะ
ยินดีครับยินดี
ยินดีที่สุดเลย
ผมรู้สึกว่า
พี่พี่พี่สองคนขออนุญาตร่วมงานกับน้องๆนะครับ
ครับ
ได้เลยครับพี่
ไม่ผมจริงผมต้องบอกว่าผมต้องฝากเนื้อฝากตัวกับบ้านคุณแจมคุณฟิล์มเพราะว่า
เออ
ในบรรยากาศบรรยากาศวันนั้นมันสนุกมากคือปกติเนี่ยเวลาเราไปสองคนเนี่ยมันก็สนุกแล้วใช่ไหม
ครับ อืม
แต่ผมรู้สึกว่าวันนั้นพอมันเป็นสี่คนอ่ะแล้วเหมือนแบบทุกคนได้รับแบบว่าความรักจากแม้แต่คนที่ไม่รู้จักพวกเราไงเราเขาก็ได้รับความรักจากเราคนที่ไม่รู้จักแบบแบบยังไม่รู้จักพวกพี่เขาก็ได้รับจากความรักจากพวกพี่ผมรู้สึกว่าพอมันมันอยู่ด้วยกันสี่คนอ่ะมันสนุกถ้ามีโอกาสก็น่าทำ
อืม อืม ครับ
อ่าน่าทำน่าทำ
ใช่
ซีรีส์สักเรื่องเนาะทั้งสี่
เออ
อะไรก็ได้นะจริงๆแบบจะเป็นแบบเหมือนเดิมแฟนๆมีก็ได้หรือว่าเป็นการแสดงด้วยกันก็ได้ก็น่าสนุกหมดเลย
เออ
ครับ
ครับ
เออ
อย่างพอแฟนมีตมันจบมันก็เกิดดราม่าขึ้นตรงนี้เราจะอธิบายเอ้ยหมายถึงว่าเราจะชี้แจงยังไงบ้าง
ครับ อ๋อก็จริงๆเป็นเป็นเรื่องของทางผู้จัดครับกับทางกับทางช่องครับก็ได้เคลียร์ปัญหากันไปจบเรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ครับ
ครับ จะ
อืมอย่างแฟนคลับบางคนเขารู้สึกแบบว่าเขาเสียใจอะไรเงี้ยเราอยากจะให้กำลังใจหรือว่าเออบอกยังไงเขาบ้าง
เอ่อจริงๆพวกเราทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกคนเนาะถ้าถ้าใครติดตามโซเชียลของพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเราเราเราเองก็รู้สึกเสียใจที่เกิดเกิดเกิดปัญหานี้ขึ้นแล้วพวกเราก็ได้ให้กำลังใจแฟนคลับทุกคนอยู่แล้วยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่
ครับ เข้าใจ ใช่ครับ
เจอปัญหานะครับยังไงเราก็
support พวกเราอือฮึ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็อยู่ข้างๆทุกคนแล้วกันนะครับ
จริงๆก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเราเสียใจมากเพราะว่าในในส่วนบางบางส่วนแล้วมันนอกเหนือ
ครับ
ความควบคุม
ในในการความควบคุมของเราอะไรเงี้ยจริงๆพวกเราสี่คนนั่งนั่งนั่งกันอยู่ยาวแล้วเป็นห่วงเป็นห่วงมากๆคือทุกคนแบบเป็นห่วงแบบเป็นห่วงสุดๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการจัดการระหว่างผู้จัดกับทางช่องอย่างที่
อืม
ครับ
บอกไปนะครับก็ยังไงเราก็อยากจะบอกไปครับทุกคนว่าเรารักทุกคนอย่างใจจริงๆแล้วเราก็เป็นห่วงจริงๆด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ยังไงก็ถ้าใครแบบว่าได้รับผลกระทบยังไงนะครับผมก็
ครับผม
เราอ่านอ่านตาม repeat อยู่เสมอตอนนั้นเราดูอยู่ตลอดครับแล้วก็จะบอกว่ารักจริงๆรักและเป็น
เราดูอยู่ตลอดเราดูอยู่ตลอดครับ
ครับ
ห่วง
ครับผม
อืมแต่ยืนยันว่าสี่คนจะมีอีกหมายถึงว่าในอนาคต
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามี
ครับ
ครับ
โอกาสครับถ้ามีโอกาสครับ
ถ้ามีโอกาส
ก็เรียกใช้พวกเราได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ขายงานอีกแล้วงง
เออ เลิศ
อ่ะเราสองคนคุณชายจะกลับมา on air แล้วลองฝาก
ครับ ก็ตอนนี้มีทั้งเอ่อเพิ่ง on air จบไปที่ญี่ปุ่นด้วยเนาะก็เมื่อกี้แฟนๆก็ที่ไปพวกเราไป fan meet มาก็โอ้โหกระแสตอบรับดีมากแล้วก็จะกลับมา on air ที่เอ่อที่ไทยอีกเฮ้ยรู้สึกว่า
ใช่ครับ
on air ไปแล้วนะ
เริ่ม on ไป
ไม่ใช่กลับมา on on air ไปแล้วเพราะย่าผมเปิดดูอยู่เหมือนกัน
แล้วเริ่ม on ไปแล้ว
ผมก็ไปย้อนดูเหมือนกัน
ยาไม่ได้ดูในวันดีใช่ไหม rerun
ดูด้วยครับในวันดีด้วยแต่ว่าย่าจะถนัดดูในทีวีมากกว่าจริงๆก็อยากให้ดูกันสดๆในทีวีเลยนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับตอนนี้คุณชายกลับมา on อีกรอบแล้วนะครับ
ทุก
ฮะ
ทุกวัน
วันอะไรนะ
คุณคุณห้า
พุธพฤหัสนะครับผมเวลาอะไรนะพี่
เวลา
เท่าไหร่วะ
ทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มยี่สิบทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ตค่ะ
เย้
อินเสิร์ต
คือไอตอนเปิดอะก็เปิดเฉยๆแต่มันไม่ได้ดูเวลา
ชอบช็อตสุดท้ายอ่ะ
เพราะเวลาเดิน
เออ
หันไปเป็นหันไปเป็นแบบคณะเลยอ่ะ
ทุกคนทุกคน
ถ้าไม่ทำเลย
กล้องไหนกล้องไหน